Spiderman No Way Home Reaction ครับ ไปเลย สัตว์ ตะกี้ด็อกเตอร์
Oh, look at this. This is a good one. Some suggest that Parker's powers include the male spider's ability to hypnotize females.
Stop, come on.
Yes, my Spider Lord.
Can we just like stay up here all day? It is so crazy down there.
That's right, folks. Spiderman is, in fact, Peter Parker.
Listen, I did not kill Mysterio. The drones did.
The drones that are yours.
Does any part of you feel relieved about all this?
What do you mean?
Now that everybody knows, you don't really have to hide or lie to people.
For the record, I never wanted to lie to you. But how do you tell someone that you're Spiderman?
ไม่ได้แอบ อีกแล้ว
Now everybody knows. But this isn't about me. This is hurting a lot of people. I've just been thinking about how to fix all of this.
So, Peter, to what do I owe the pleasure?
I'm sorry to bother you, sir.
Please, you saved half the universe together. I think we're beyond you calling me sir.
Okay, Steven.
That feels weird, but I'll allow it.
When Mysterio revealed my identity, my entire life got screwed up. I was wondering if maybe you could make it so that he never did.
Strange.
แต่ย้อน เวลา
Don't cast that spell. It's too dangerous. Fine. I won't. The entire world is about to forget that Peter Parker is Spiderman.
Wait, everyone? Can't some people still know?
That's not how the spell works.
So M J's gonna forget about everything we've ever been through?
Stop tampering with the spell.
Oh my God, Ned, he's my best friend. Oh, my Aunt May should really know.
Stop talking!
What just happened?
We tampered with the stability of space-time.
Inception มาเลยอะ
Multiverse is a concept about which we know frighteningly little. The problem is you trying to live two different lives. The longer you do it, the more dangerous it becomes.
เฮ้ย กอบบิน
Be careful what you wish for, Parker.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไม่เคยคิดเลยว่ากูจะตื่นเต้นกับตัวร้ายของ Spiderman ก็น่าสนใจอยู่นะ มันก็จะเป็นเรื่องราวของปีเตอร์ปาร์เกอร์น่าจะรู้สึกอ่าแย่ที่ชีวิตเขาเรียกว่าด้านฮีโร่เนี่ยถูกเปิดเผยไปนะครับ ก็เลยมีการเหมือนกับไปขอร้องให้ด็อกเตอร์สเตนเนี่ยช่วยย้อนเวลาหรือทำอะไรสักอย่าง แล้วก็มีการแบบเสียดายเล็กน้อยว่าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนกูจะลืมกูไปนะ หรือ เอ็ม เจ จะลืมกูไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้นอยู่ในเรื่องนะ อ่าก็ไม่รู้ว่ามันจะมีไอการย้อนเวลาหรือไอการทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันมันจะมีผลกระทบในในแง่ของ เอ็ม ซี ยู ขนาดไหนอ่าแล้วได้เห็นตัวร้ายหลายตัวมากแล้วเฮ้ยหรือว่ามันย้อนเวลาแล้วไปเจอเขาเรียกอะไรวะเหมือนกับสไปเดอร์แมนคนเก่าๆกลับมาด้วยอย่างนั้นไหมไอ้เหี้ยเราก็จะได้เห็นโทบี้แม็กไกวร์นึกออกปะ <laughs> อยากดูโทบี้แม็กไกวร์หรือว่าแอนดรูว์การ์ฟิลด์นะฮะทั้งเวอร์ชั่นเก่าทั้งสองเวอร์ชั่นคือด็อกเตอร์ออคโตปัสมาแล้ว แล้วโทบี้จะไม่มาได้ยังไงนึกออกไหมอยากเห็นแบบว่าบูลลี่แม็กไกวร์กลับมามีบทอีกครั้ง <laughs> จำได้ไหมบูลลี่แม็กไกวร์ช่วยมาเต้นแจ๊สให้ดูสักรอบนึงน่าจะสนุกดี <laughs> แล้วก็มีกรีนกอบบินด้วยถ้าเสียงคุ้นๆอยู่นะจริงๆแล้วเดี๋ยวฟังเสียงใหม่อีกรอบนะเสียงคุ้นๆคล้ายๆเสียงกับเอ่อวิลเลียมดาโฟเลยนะฮะหรือว่าไอตัวอ่ากรีนกอบบินคนแรกนั่นแหละฮะเนี่ยเสียงหัวเราะของวิลเลียมดาโฟตอนสไปเดอร์แมนภาคแรกนะฮะ แล้วก็ด็อกเตอร์ออคโตปัสนะครับ
Hello.
เท่มากไอ้เหี้ยตัวร้ายสไปเดอร์แมนนี่เป็นอะไรที่แต่ละตัวค่อนข้างคลาสสิกเนาะตะกี้เหมือนจะเห็นอ่าก็เห็นสองตัวไหมเออเหมือนช่วงหนึ่งเห็นชุดดำด้วยหรือเปล่าวะกูตาฝาดไปเปล่าวะแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยคืออะไรวะชุดสไปเดอร์แมนชุดดำ
When Mysterio revealed my identity,
ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าถ้าเป็นชุดดำอย่างนี้มันก็นึกถึงแต่ตอนซิมไบโอตเข้าสิง <laughs> ก็รอดูต่อไปนะฮะถ้าถ้าเกิดมีเวนอมมาด้วยมันก็เขาเรียกว่าคู่ปรับตลอดกาลของสไปเดอร์แมนอย่างนั้นเลยก็ได้นะฮะมันมันก็เลยเอ่อถ้าถ้าจริงๆถ้าเกิดมีหลายๆตัวมันก็น่าจะน่าสนใจอยู่ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเนี่ยพวกซีนพวกรถไฟอะไรพวกนี้มันไปโผล่ไอ้ตรงนี้ได้ยังไง ก็ประมาณนี้นะครับ มันก็ยังเป็น teaser อยู่นะฮะ ก็คือเนี่ย Office Official Teaser นะครับ ก็ยังยังไม่ได้โชว์อะไรมาก ก็เหมือนกับแบบว่า ให้เห็นธีมของเรื่องคร่าวๆนะครับ ว่าจะเป็นธีมประมาณไหนนะฮะ เป็นเรื่องราวต่อจากภาคที่แล้วที่มิสเตอริโอเนี่ยเป็นคนเปิดเผยอ่า เปิดเผย Alter Ego ของ Spider-Man นะครับ ส่วนตัวพี่ก็ยังคงสนใจใน Spiderman เหมือนเดิมนะครับ แค่อยากรู้ว่า เขาจะมายังไงเขาจะมาแนวไหนอะไรยังไงบ้าง แค่นั้นเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับ แล้วก็ใครตื่นเต้นกับเรื่องนี้บ้าง รู้สึกยังไงกับ หนังเรื่องนี้บ้าง เข้ามาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็เม้นต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับ อ่านพี่อ่านทุกเม้นต์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เจอกันนะครับ